ป่าพรุควนเคร็งเป็นป่าพรุที่ยังเหลือเพียงไม่กี่แห่งแล้วในประเทศไทย ซึ่งอยู่ใกล้เคียงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังของจังหวัดนครศรีธรรมราช ในอดีตที่ผ่านมาเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำผืนใหญ่ ที่มีระบบนิเวศน้ำผิวดิน เชื่อมติดต่อกับทะเลน้อย จังหวัดพัทลุง มีความอุดมสมบูรณ์ และเอื้ออำนวยประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนมาตั้งแต่ก่อนยุคกรุงสุโขทัย ป่าพรุควนเคร็งอยู่ในเขตอำเภอเชียรใหญ่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอร่อนพิบูลย์ อำเภอชะอวด อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ไร่ ปัจจุบันป่าพรุควนเคร็งประสบปัญหาไฟไหม้ป่า ซึ่งสาเหตุสำคัญนั้นเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ลักลอบเผาป่า โดยการว่าจ้างจากนายทุน เพื่อทำให้กลายเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม แล้วเข้ายึดครองเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน และยางพาราในภายหลัง ปัญหาอีกประการหนึ่งที่สำคัญ เกิดจากความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่กับหน่วยงานของรัฐ ในเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่า และถูกจับกุมจากการกระทำผิดดังกล่าว ดังนั้น กองพลทหารราบที่ ห้า นำโดยพลตรีนพวงศ์สุรวิชัย ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ ห้า ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน และพื้นที่ป่าที่ถูกทำลาย จึงได้จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่า พื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง เจ้าหน้าที่สำนักบริหาร พื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า เข้าควบคุมเพลิง ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ไฟป่ายังคงมีไฟไหม้อยู่ในสี่พื้นที่ คือ ตำบลบ้านตูน อำเภอชะอวด ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตำบลกระเกต อำเภอเชียรใหญ่ และตำบลบ้านแหลม อำเภอหัวไทร ปัจจุบันเพลิงได้เผาผลาญพื้นที่ป่าไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ สำหรับภารกิจของชุดช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัย กองพลทหารราบที่ ห้า ประกอบไปด้วย สาม ภารกิจหลักคือ การเข้าควบคุมไฟป่าไม่ให้ลุกลาม โดยใช้รถน้ำฉีดสกัดกั้นเพลิง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่า และการออกลาดตระเวนพื้นที่เพื่อจำกัดพื้นที่ไม่ให้เกิดการลุกไหม้เพิ่มเติม อีกทั้งยังให้ความช่วยเหลือในการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาเดือดร้อนภัยแล้ง ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นทำให้เชื่อมั่นได้ว่า กองพลทหารราบที่ ห้า และกำลังพลทุกนาย พร้อมที่จะทุ่มเทและเสียสละเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งจะร่วมหาหนทางแก้ไขปัญหาโดยการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับประชาชน โดยการปลูกฝังระเบียบวินัย ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ตลอดจนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ และร่วมกันอนุรักษ์รักษาผืนป่านี้ไว้ให้ชนรุ่นหลัง ในท้ายที่สุดนั้น เมื่อประชาชนมีความเข้าใจเป็นอย่างดีแล้ว ก็มั่นใจได้ว่าปัญหาดังกล่าวคงได้รับการแก้ไขต่อไป